ดาวหลุดนะครับ
เอาลูกเอา กล้วยมา
ดาวหลุดนะครับ
เอาลูกเอากล้วยมา เอานี่เอานี่เอา
หลุดมาหาแม่แป้งนะครับ
เออหาจนได้เรื่อง อายุมาก โตไม่แน่น่ะโตสันนี่น่ะเอ้า พอเติมกับยามพอเติม พอกล้าเขาใกล้เขาดาว น้าดาว
ตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้ย
เอออายุมันก็บ่ะ
โตใหญ่ละมั้ง
อายุมันอยู่ไส
โอ้ย พระเจ๊กแท้คำนี่ โอ้ย
อันนี้ตอกอันนั้นเนาะ หาไปหามา อยู่ เอาสลักตอกเอา
บอลมัน โอ้ย เอาจะว่าสิจบเพิ่นเฮ็ดหยังดอก
เพิ่นก็แหงตา
เอา
เพิ่นก็แหงตา บ่คือน้ำ
โอ้ย
นี่เนาะ
โอ้ย ตัวไหนก็เอาไปอยู่เดี๋ยวตรงมันซุมือซุมือ
เป็นตาตกเนาะจับมั่มอยู่
อืม เอา
มื้อนึง เพราะว่าแม่มันอยู่ที่แบบมันสิ
ดาวหลุดครับดาวหลุด เฮ้ เฮ้ จะอ้อนพ่ออ้อนพ่อหลงอ้อนพ่อ
ไหน ไหนได้ตังค์กี่บาท เงินจะบาท ฮะ เงินจะบาท
FC ให้เท่าไหร่มื้อนี้ ฮะวันนี้ FC มาเยี่ยมให้เท่าไหร่ครับ
เว้ยเจอ
โอ้ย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 คันว่าผู้น้องก็เอาแต่ใจ ผู้พี่ก็ขี้อ้อน
ใส่มึงเอาเงินมามึง
ใส่คะแนนอะไรอยู่ใส่
ไหน
คะแนนบอกหลายอยู่ใส่
ใส่อยู่ใส่
ด่างเอ้ยด่าง
ใส่
ด่างเอ้ยด่าง
ใส่ไป เอ๊ะ เนี่ยไปหยอกน้องอ่ะเดี๋ยวมาไปหยอกน้อง นะ เป็นเบาแล้วบนเอวบนเอว อ่ะเฮ้ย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 
โห FC อาจจะได้เห็น ตอนต้นๆนะคะที่น้องดาวหลุดนะโอ้โห หลุดแล้วไปฟ้องแม่แป้งเพราะเลินทิ้งหนูไปวะจ้าน
โอ้หลายเจ็ด
เพราะเลินทิ้งหนูไป
หลายเจ็ด
เพราะเลินไม่ยอมให้หนูไปกับพี่เฟิร์นพี่ฟางด้วย
เจ็ดโอ้หลัง
เอาบ้างพี่หลงไว้บ้างพี่หลงไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เอา
อืม อืม เครียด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 
ลงมานี่ ลงมานี่มา ไปแล้ว อะไรเจ็บ
หอมพอหอมพอหอมพอโอ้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 
กอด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  กอดกอด กอด กอด กอดกอด กอด กอด กอดกอด กอดกอดกอด กอดกอด กอด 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 โอ้ยจะเงี้ยจะเงี้ย